นี่ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านวันนี้มาพบกับคุณครูแอนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแอนจะพาเด็กๆไปเรียน เกี่ยวกับเรื่องรุ้งกินน้ำแต่ก่อนเราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันพร้อมแล้วยังคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
รุ้งกินน้ำนั้นมีเจ็ดสีจะเกิดเมื่อมีหลังฝนตก อยากรู้พูดตามสิจ๊ะ อยากรู้พูดตามสิจ๊ะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
เด็กๆสนุกสนานไปกับกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงรุ้งกินน้ำกันไปแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเกิดรุ้งกินน้ำเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวเด็กๆนะคะไปท่องคำคล้องจองรุ้งกินน้ำพร้อมๆกับคุณครูค่ะ รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นบนท้องฟ้า งามโสภาโค้งมนเป็นแถบสี หลังฝนตกละอองน้ำทั่วฟ้ามี แสงสุรีสาดส่องเกิดลุ้งงามค่ะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลังฝนตกที่เราเห็นกันคืออะไรใครรู้บ้าง ลุงกินน้ำค่ะ และลุงกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร มีสีอะไรบ้างและมีลักษณะอย่างไรเดี๋ยวตามคุณครูมาเลยค่ะรุ้งกินน้ำจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติหลังฝนตก เกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อหลังฝนตกนะคะจะมีแสงแดด แสงจากดวงอาทิตย์ จะหักเหเข้ามากระทบกับละอองน้ำจึงทำให้เกิดรุ้งกินน้ำแล้วรุ้งกินน้ำมีกี่สีนะ7สีนะคะ1สีม่วง2สีคราม3สีน้ำเงิน4สีเขียว5สีเหลือง6สีแสด7สีแดง แล้วเด็กๆทราบไหมว่า ลักษณะของรุ้งกินน้ำเป็นแบบไหนคะ นี่ค่ะ เส้นโค้งนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติการเกิดรุ้งกินน้ำลักษณะของรุ้งกินน้ำแล้วก็รุ้งกินน้ำมี7สี เดี๋ยวนะคะคุณครู จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดและใบงานเพื่อทบทวนความรู้หยิบแบบฝึกหัดคัดอังกฤษขึ้นมาเลยค่ะ
เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดคัดอังกฤษหน้า 4 คำสั่งนะคะ ให้ใช้ดินสอเขียนตามรอยเส้นประตัวอักษรภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมา จุดข้างบนนะคะ ลากเส้นตรงลงมา เขียนให้ตรงรอยประนะคะ แล้วยกดินสอขึ้น จุดข้างบนให้ชิดรอยดินสอข้างบน เสร็จเด็กๆก็เลี้ยวโค้งตามรอยประเลย เลี้ยวโค้งเข้ามาให้ชิดขอบข้างล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เด็กๆเขียนแบบนี้ ไปให้ครบทั้งหน้า เขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆใช้สีเทียนระบายที่รูปภาพ สุนัขตามจินตนาการค่ะ เด็กๆชอบสีไหนเด็กๆเลือกมาระบายได้เลย เด็กๆระบายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านตามคุณครูนะคะ เด็กๆชี้ไปที่ตัวอักษรตัวแรกเลยค่ะ D dog สุนัข ขยับมือไปค่ะ ตัวต่อไป D dog สุนัข ขยับมือค่ะ D dog สุนัข D dog สุนัข อ่านให้ครบทั้งหน้าเลยนะคะ เก่งมากเลยเด็กๆเยี่ยมเลยค่ะ
เด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยเล่มนี้นะคะหยิบประสบการณ์ทางภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยค่ะ